1 เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อ 16 ถึงข้อ 18 ได้หนุนใจเราว่า ให้เรานั้นชื่นบานอยู่เสมอ อธิษฐานอย่างสม่ำเสมอ และขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ เพราะนี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ในระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมาข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาสได้ฟังคำสอนของอาจารย์วรุณนะคะ เรื่องของกุญแจสวรรค์นะคะ พี่น้องคะกุญแจที่จะเปิดสวรรค์นั้นก็คือคำอธิษฐาน พี่น้องคะให้เราอธิษฐาน อธิษฐานและอธิษฐานกันนะคะ เคล็ดลับนะคะในการอธิษฐานให้เรานั้นสามารถที่จะอธิษฐานได้ในครอบคลุมทุกประเด็นในชีวิตของเรานะคะนั่นก็คือ จำง่ายๆนะคะ เวลาอธิษฐานเรานึกถึงนิ้วมือของเรานะคะ มือของเรามี5นิ้วใช่ไหมคะ ค่ะเขาเรียกว่าเป็น five finger prayer นะคะก็คืออธิษฐานโดยการนึกถึง นิ้วมือของเรานะคะ นิ้วมือแรกค่ะนะคะ นิ้วโป้งค่ะ เป็นนิ้วที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุดนะคะ นั่นคือเราต้องอธิษฐานเผื่อคนที่ อยู่ใกล้ชิดเรามากที่สุดค่ะ นั่นคือ คู่ครองของเรานะคู่สมรสของเรา ครอบครัวของเรา คุณพ่อคุณแม่ ลูกของเรานะคะ ญาติมิตรเพื่อนสนิทของเรา นิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้นะคะ นิ้วชี้เป็นนิ้วที่ใช้ในการนำทิศนำทางนะคะ พี่น้องคะเมื่อเราเห็นนิ้วชี้ให้เราระลึกถึงคนที่เป็นผู้นำในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นผู้นำในฝ่ายจิตวิญญาณนะคะศิษยาภิบาล อาจารย์ พี่เลี้ยงของเรานะคะ หรือว่าครูของเรานะคะ คนที่ให้ความรู้แก่เรานำทิศนำทางในชีวิตของเราทั้งหลาย พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่อคนเหล่านี้ ด้วยกันในทุกๆวันนะคะ พี่น้องคะแล้วก็ในนิ้วตัดถัดไปนะคะ คือนิ้วกลางนะคะ พี่น้องจะเห็นว่าเป็นนิ้วที่สูงที่สุดนะคะ นะเป็นนิ้วที่สูงที่สุดก็หมายถึงสิทธิอำนาจนะคะ ก็ให้เราระลึกถึงคนที่ มีสิทธิอำนาจในชีวิตของเราทั้งหลายนะคะ กษัตริย์นะคะผู้ปกครองบ้านเมืองนะคะ รัฐบาลนะคะ หัวหน้างานของเรานะคะ คนที่อ่อนแอนะคะ คนที่อาจจะอยู่ในความเจ็บป่วยในความขัดสน คนที่ต้องการกำลังในเวลานี้นะคะ พี่น้องให้เราอธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้ด้วยกันนะ โดยเฉพาะยิ่งในช่วงเวลา โรคระบาดนี้นะคะ ก็อาจจะมี คนจำนวนมากมายนะคะ ที่ได้รับผลกระทบ ต้องการการเยียวยา ต้องการรักษา ไม่ว่าจะทั้งด้านสุขภาพ หรือว่าด้านเศรษฐกิจนะคะค่ะ พี่น้องคะแล้วก็ประการสุดท้ายนะคะ ก็เมื่อเราเห็นนิ้วก้อยนะคะ เป็นนิ้วที่เล็กที่สุดจริงไหมคะ ก็อยากให้เรานึกถึง คนที่ดูเหมือนตัวเล็กแต่จริงๆแล้วสำคัญที่สุดก็คือตัวเราเองค่ะพี่น้องคะอย่าลืมอธิษฐานเผื่อตัวเราเองด้วยนะคะสำคัญมากๆเลยพี่น้องอธิษฐานด้วยกันในเวลานี้นะคะให้เรานั้นจะเป็นคนที่สามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังเราโดยเฉพาะยิ่งในวิกฤตนี้นะคะพี่น้องอธิษฐานเผื่อให้เรานั้นสามารถที่จะมีความเชื่อมากขึ้นมีความรักในพระองค์มากยิ่งขึ้นนะคะเราให้มีกำลังที่จะสามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคทุกอย่างที่เราเผชิญได้ พี่น้องคะก็ฝากพี่น้องไว้นะคะสำหรับ คำอธิษฐานนะคะโดยการใช้มือของเรานะคะเมื่อทุกครั้งที่เรานึกถึงว่าเราจะอธิษฐานเผื่อใครนะคะนึกถึงมือของเรานะคะนิ้วโป้งนะคะทวนอีกสักครั้งหนึ่งนิ้วโป้งนะคะ คือคนที่อยู่ใกล้ชิดเรามากที่สุดนะคะนิ้วชี้นะคะคนที่มีส่วนในการนำทิศนำทางชีวิตของเรานะคะนิ้วกลางนะคะก็คือเป็นนิ้วที่สูงที่สุดคือคนที่มีสิทธิอำนาจเหนือชีวิตของเรา แล้วก็นิ้วนางนะคะคนที่อ่อนแอคนที่อ่อนกำลังคนที่เจ็บป่วยคนที่ต้องการคำอธิษฐานของเรานะคะแล้วก็นิ้วก้อยนะคะก็คือตัวเรานะคะอย่าลืมอธิษฐานเผื่อตัวเราทุกๆวันนะคะ ก็ เชื่อว่าพี่น้องทุกคนจะได้รับกำลังผ่านคำอธิษฐานของเราในทุกๆวันนะคะ